สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวยันพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งในการทำงานนะครับ ของบ่าวยันนะครับ มื้อนี้วันทำงานนะครับ วันทำงานนะครับ ไม่ใช่วันหยุด เป็นวันอังคารนะครับ อังคารที่ 7 พี่น้อง 7 กันยายน วันทำงานนะครับ ก็จะมีการมีงานทำประมาณใดนะครับ ก็บ่ได้เต็มรูปแบบนะครับ ขอบคุญขอบคุณนะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ บ่าวยันขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณอย่างมากนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยเงินทองเนาะ ขอบคุณก่อนครับ สำหรับพี่น้องเข้ามาชมก่อนนะครับ ปิดคลิปก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับ ไปติดตามกันเลยพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด บรรยากาศยามเช้านะครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะครับ รปภ. ก็ทำการจราจรเนาะ ตัดรถเนาะ ตัดรถให้พนักงานเนาะ มีพนักงานทยอยเข้านะครับ รถรับส่งและมาส่วนโตครับ ในช่วงเช้านี่นะครับ หลังจากนะครับพี่น้อง หลังจากปล่อยรถพนักงาน รับพนักงานออกเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณ 8 โมง 30 นะครับ ก็ปล่อยลูกค้านะครับ ที่มาติดต่อรับส่งสินค้านะครับ ก็ทยอยเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้ก็สแกนนะครับ สแกนวัดอุณหภูมิ
เข้ามาเลย สแกนแล้ววะ
นี่คือการทำจราจรนะครับต้องมีรปภ.นะครับดูแลนะครับเวลารถถอยนะครับถอยเขารับงานส่งสินค้านะครับ ก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับพี่น้อง รถถอยนะครับต้องไปป้องกันไประวัง ความปลอดภัยครับผม บรรยากาศนะครับก็มีรถเขาทยอยเขาเรื่อยๆนะครับเขาบ้างบ่เขาบ้างก็พักนะครับ นี่ก็นั่งพักนะครับ มีรถเขาก็ลุกนะครับ มานี่ครับชิปรปภ.นะครับ พี่น้อง ฝนตกครับฝนตกบรรยากาศมื้อนี้ฝนตก ฝนตก เฮ็ดงานก็ลำบากแน่ครับพี่น้อง ในช่วงฝนตกนะครับ เปิดด่าน ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้อง ดีนะรถบ่เข้านะครับ ช่วง ลำบากครับพี่น้องถ้าฝนตกนะครับ ฝนตกก็สิออกไปเปิดด่าน กางร่มไป การทำงานทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ก็ลำบากนะครับบ่ได้ลำบากนะครับคืองานนะครับ ทำไปแล้วก็สิ้นสุด ทำแล้วก็เมื่อหมดเวลาแล้วก็เมื่อนะครับ นี่คือนะครับบรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง เลิกงานกลับบ้านนะครับส่งพนักงานกลับบ้านนะครับตรวจเช็คนะครับ สองแถวนะครับ สองแถวมีรถสองแถวรถทัวร์นะครับ แล้วแต่บริษัทใหญ่น้อยนะครับ คือบรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง ส่งพนักงานกลับบ้าน เดินทางสวัสดิภาพครับผม เป็นไงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่พี่น้องนะครับ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเป็นกำลังแรงใจนะครับ คนเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ปิดท้ายคลิปกัน บรรยากาศยามค่ำแลงนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขสำบายดีนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ นอนหลับได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัย โรคภัยไข้เจ็บขอให้ปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม